สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามเรื่อง กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
บาปกรรมเหล่าใด
บาปกรรมเหล่าใด
ที่ลูกหลานทั้งหลาย
ที่ลูกหลานทั้งหลาย
ญาติพี่น้องทั้งหลาย
ญาติพี่น้องทั้งหลาย
ได้พลั้งพลาด
ได้พลั้งพลาด
สบประมาท
สบประมาท
ล่วงเกิน
ล่วงเกิน
คุณยายโดมนามี
ยายโดมนามี
เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่
เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ด
ด้วียใจก็ดี
ทั้งที่ตั้งใจ
ทั้งที่ตั้งใจ
และไม่ได้ตั้งใจ
และไม่ได้ตั้งใจ
ทั้งต่อหน้าและลับหลัง
ทั้งต่อหน้าและลับหลัง
ทั้งที่รู้
ทั้งที่รู้
และไม่รู้
และไม่รู้
ทั้งที่ระลึกได้
ทั้งที่ระลึกได้
และระลึกไม่ได้
และระลึกไม่ได้
ก็ขอให้ดวงวิญญาณ
ก็ขอให้ดวงวิญญาณ
ของคุณยายดม
ของคุณยายดม
นามี
นามี
จงได้อดโทษ
จงได้อดโทษ
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้แก่ลูกหลานทั้งหลาย
ให้แก่ลูกหลานทั้งหลาย
ญาติพี่น้องทั้งหลาย
ญาติพี่น้องทั้งหลาย
อย่าได้เป็นบาปเป็นกรรม
อย่าได้เป็นบาปเป็นกรรม
อย่าได้เป็นเวรเป็นภัย
อย่าได้เป็นเวรเป็นภัย
ต่อกันและกัน
ต่อกันและกัน
ไปในภายภาคหน้า
ไปในภายภาคหน้า
หากกรรมใด
หากกรรมใด
ที่คุณยายดมนามี
ที่ยายดมนามี
ได้ล่วงเกินข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ล่วงเกินข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยประการใดก็ตาม
ด้วยประการใดก็ตาม
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ยินดีอภัยให้ทุกอย่าง
ยินดีอภัยให้ทุกอย่าง
ไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรม
ไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรม
ไม่ให้เป็นเวรเป็นภัย
ไม่ให้เป็นเวรเป็นภัย
ต่อกันและกัน
ต่อกันและกัน
ไปในภายภาคหน้า
ไปในภายภาคหน้า
และบุญกุศลใด
และบุญกุศลใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำแล้ว
ได้กระทำแล้ว
มีการให้ทานรักษาศีล
มีการให้ทานรักษาศีล
ก็ขอให้บุญกุศลเหล่านั้น
ก็ขอบุญกุศลเหล่านั้น
จงมาเป็นเดชะ
จงมาเป็นเดชะ
เป็นพลวปัจจัย
เป็นพลวปัจจัย
ค้ำจุนหนุนนำให้ดวงวิญญาณ
ค้ำจุนหนุนนำ ให้ดวงวิญญาณ
ของคุณยายดมนามี
ของ ยายอุดม นาหมีด
จงสู่สรวงสวรรค์
จงสู่สรวงสวรรค์
เอาวิมานอันเป็นทิพย์
เอาวิมานอันเป็นทิพย์
ตลอดนานเท่านาน
ตลอดนานเท่านาน
และเพื่อให้เป็นประโยชน์
และเพื่อให้เป็นประโยชน์
เพื่อคุณและความสุข
เพื่อคุณและความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ลูกหลานญาติพี่น้องนะครับ ของคุณแม่อุดมนะครับ ทำพิธีขอขมาลาโทษนะครับ เป็นอริยประเพณีนะครับ ประเพณีที่ดีงามนะครับ ญาติโยมทางบ้านหาดแพงนะครับ ถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ก่อนที่จะนำเอาศพของผู้วายชนม์นะครับ ไปทำฌาปนกิจศพนะครับ ก็มีพิธีขอขมาลาโทษก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นบาปเป็นเวรเป็นภัยต่อกันไปในภายภาคหน้านะครับ